สวัสดีครับสวัสดีครับพ่อลุง เอาเลี้ยงมาจากเดือนแล้วครับผมพ่อนี่จากปีแล้วครับ
ทำค่อยบ่
เออครับ <laughs> ครับผมครับผมเออเก่าคิด เลี้ยงจากเดือนละซื้อมา โดนแล้วครับผม
ซื้อมาได้หาเดือนแล้ว
อ่าเดือนได้เอามาจากบ้านไหนครับผม
ออกมาจากบ้าน บ้านหนองพูน
บ้านหนองโพ้น ท้องเอเล่ท้องนี่ม่านเจ้าใดไว้ครับผมม่านเจ้าใดนี่
เออท้องไง มันมันเจ้า บักหาแสนบ่
ม่านเจ้าหาแสนได้จักเดือนแล้วครับ
อ่า หาเดือนแล้ว
ครับหาเดือนนะครับเด้อลูกที่เท่าไหร่ลูกแรกบ่ครับ
ครับ อันนี้ผมมาเอามานี่นี่ละลูกแรกอยู่น้ำผมนี่ละ
ลูกแรกตบ
จะอยู่น้ำเขามันมันจะลูกแล้ว
บ่ได้ถามเนาะ
ไม่ได้ถามเขา
ครับผม งามงามเนาะความสูง ประมาณร้อยสามสิบบวกนะครับเนาะ
อ๋อร้อยสามสิบนี่ละ
ครับผมร้อยสามสิบบวกแข้งเบิ้งหน้าเบิ้งตาได้ครับเด้อ กินยาดีเนาะ
กินยาดีให้
ครับเลี้ยงง่ายครับเขา ทางดังคมนะครับเด้อเขาอุ้มบาทเนาะเขาแบบนี้เนาะ
ครับ
โอ้ครับอ่างใหญ่ๆหนาๆเด้อครับเด้อ ม่านได้หาเดือน ลูกเจ้าแสนเจ้าหาแสนมาครับผม
เออเจ้าหาแสนแล้วบักหาแสนละ
บักหาแสนข้อเออ ขึ้นข้อแล้วครับกล้วยแม่แต่ขึ้นข้อครับเด้อตำนี้ยังเนาะครับนี่ ถึกเสียกบ่
เออถือเชือก
เสียกหัดข้อจังหน่อย
มันสีฟอกมันสีฟอก
มันสีคอกโอ้มีตะปูบ่
ตะปู
ครับโอ้เล็บจะได้มาใหญ่ครับพี่น้องเบิ่งแข้งเบิ่งขาครับ เบิ่งหน้าเบิ่งตาเด้อครับเด้อ
ครับ
ครับเบิ่งแข้งเบิ่งขาครับเล็บเปบ เล็บใหญ่เล็บงามครับผมปักเผามักเอิก นะเอิกบักเผาใหญ่เนาะ
นี่ดีให้
ครับผมบักเผาใหญ่นะครับเด้อ
เอาพักยุ่นละ
ครับ ท้องห้าแสนครับ ห้าเดือน โอ้อ่างใหญ่ๆครับพี่น้อง สิเปิดว่าครับนี่ราคานี่
เปิดอยู่หรอก
เปิดรับไปนะครับผมจะคะแนนครับผม
<laughs>
แปดสิบร้อยเกินสิบคะแนนก็ว่าไปนะครับผม
เช้านี่ละ
จากเศร้าคะแนน
อ่า
ยี่สิบคะแนนสองแสนนะครับเด้อ สองแสนนะครับ พูดแล้วที่
โอ้ไปซะละ
<laughs> สองแสนสองแสนนะครับเด้อครับผมกิ่งกลางสอบถามครับเบอร์โทรไก่คลิปด้วยครับเด้อ
หามันได้
อ่างใหญ่ๆหนาๆครับบอกเผาใหญ่
อ่า
ครับ
ลูก
แถมมักกะลิงพร้อมมีกะลิงพร้อมนะครับเด้อ ขาเฮาเรียบร้อยตัวดำดีบ่มีขนตัวนี้ครับ
ครับ
เลี้ยงแบบแบบแบบครับการเลี้ยงนี่
เลี้ยงดีโพด
เลี้ยงหาหญ้ากินเนี่ย
หายากินยาวมามือละรถกระเบิด
โอ้กินหญ้าดีโพดย่ำแรงจูงกินเลี้ยงจักหน่อย
ครับ
ครับผม
ล่างชื่อมือ
อาบน้ำให้พร้อมเนาะ
อาบน้ำสาม เจละมือสามเที่ยว
กล้วยกล้วยเราเก่า
ไว้เราเกา
แต่เบิ่งลูกมันนะครับเนาะมันสิทรงลูกงามสำเร็จครับผม
ครับครับ งามจำได้ครับ
ครับ
เบิ่งผม
มีมี ตาแต้มพร้อม
ครับ
ตาแต้มเนาะ ครับผม ครับปากใหญ่ๆปากกว้างๆกินหญ้าดีแห้งครับพี่น้อง
โมโหยาวบ่ต้องห่วง
ครับอ่างใหญ่ๆแห้งเลยครับเด้อ
หายังไง
ขาใหญ่แห้งครับพี่น้อง ครับ ขวัญก็มีขวัญขาหน้าป่ะครับ
ครับ
ขวัญ ขวัญขาหน้า
ขนาด
ขาขาหลังมีบ่
หลังว่ามีหรอก
ขาหลังบ่มีนะครับท้ายบักนาวตัดครับ หาง
หมาตัด
ครับบักนาวตัดเด้อไทยเปิดดีครับเด้อ
ข้างหน้า
ครับหลังปีเอ็ดเลดปานแป้นปีครับพี่น้อง ท้ายบักนาวตัดนมสีเต่าเด้อครับเด้อนม สีชมพูดำดำจะน้อยเนาะ
ครับ
ครับผม หางเง่าเลยเขาครับผมโอ้ นางกับพวกงามครับพี่น้องหาง หางพวกงามนะครับเด้อ ครับยี่สิบคะแนนนะครับสนใจจริงกลางสอบถามได้ครับพี่น้องสำหรับเกษตรกร อยากฝากเงินไว้กับง่วงกับกล้วยครับพี่น้องฝากธนาคารกับบ่ได้ดอกหลายครับพี่น้อง
อืม ครับ
สำหรับ เอฟ ซี อยู่เมืองนอกอยู่กรุงเทพ
เลี้ยงควายเป็นเศรษฐีได้
ลูกเต้า ครับเลี้ยงกล้วยเป็นเศรษฐีได้ครับทับพัฒนาไปเลยเนาะ
ครับ
ครับเอาตัวนี้ไปเป็นแม่บอกแม่พันธุ์ได้ครับงามๆ ครับสนใจโทรมาได้ครับผม
เนื้อพันธุ์ได้กัน
เบอร์โทรบ่มีเนาะ
มันค่อย
บ่สูจำได้บ่
ได้ด้วย
ศูนย์ยังครับผม
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ดนะครับพ่อ
สองสองสอง
สองสองสอง
สี่ห้าสี่สาม
สี่ห้าสี่สาม พ่อปั่นนะครับเด้อ พ่อปั่นบ้านนนเที่ยงตำบลนามนอำเภอนามนกาฬสินธุ์เฮาเนาะครับเนาะ
ครับ
ครับนนเที่ยงควายงามนะครับเด้อไปถ่ายมาหลายคลิปแล้วครับ ควายรู้สึกว่าอยู่บ้านนนเที่ยงนี่หลายครับถ่ายอ้อมดงแม่เปลี่ยนเลย
หลายครับ
ครับผม
หาเรียกเลย
ครับอ่างใหญ่ๆครับผมขาใหญ่ๆครับอ่างใหญ่ขาใหญ่แห้งครับพี่น้อง ร้อยสามสิบบวกด้วยครับ มั่นได้ห้าเดือน ห้าแสนเจ้าห้าแสนเนาะ
อยู่ครับเจ้าหาแสนละ
ครับผมบ่มีเหาเนาะ
บ่บ่มีหยัง
ครับ ขาเรียบร้อย ล่างอาบน้ำอย่างดีบ่มีเหา ครับประกันตำหนิทุกอย่างมี ข้อบาดน้อยเดียว
นี่คือตะปู
ที่ตะปู
เดี๋ยวก็เจ้าดอก
เอายาแสงมึกใส่เนาะ
บ่ข่อยเอาซอกขีดแมงอันจังบ่จ่อมัน
โอ้
แมงอันตัวอันจ่อมันหุ่น
อืม
มันหุ่นหวย
เขาอมบาดเนาะ หัวใหญ่เขาหนาเด้อครับเด้อ เบิ่งคลิปครับพี่น้องขอบคุณมากๆครับที่รับชมเด้อครับเด้อ ถูกใจก็กดไลค์กดแชร์ครับพี่น้อง กดกระดิ่งเพื่อจะบ่พลาดคลิปต่อไป มีการแจ้งเตือนเตือนนะครับให้กำลังใจคลิปใหม่ๆนำกันครับพี่น้อง โอ้ปากหนาหัว ใหญ่เขาหนาดีนะครับเด้อ เขาแบบนี้มันเขาอย่างเขาว่องพระจันทร์บ่ มันเขาตาก
จังหวัด เขาเอิ้นเขาหยัง เขาวงพระจันทร์
เขา เขาวงพระจันทร์ครับเขาวงพระจันทร์เขาดาบวงพระจันทร์ เขาอุ้มบาทนี่อุ้มคนนี้นะ เขากอมเขาเล่เขาตากเนาะ หยอกลักษณะตากจะหน่อยมันมีหลายเขาผมก็ถ่ายมาหลายคลิปอยู่ก็จำว่าใครได้ครับ พระเจ้าบอกเองดอกนายห้อยว่าคำนี้นายห้อยบอกครับผมขอบคุณมากๆครับ
ครับผม
ครับผมครับเปิดโทรก็จริงจังโทรมาครับสำหรับเกษตรกร เอฟ ซี อยู่เมืองนอกอยู่กรุงเทพกรุงไทยลูกเต้าอยากให้พ่อเลี้ยงออกกำลังกายย่ำแรงครับพี่น้อง ทำเงินฝากแล้วครับพี่น้อง ขอบคุณมากๆครับผม
ครับผม